พี่แม่เจนนะคะ กำลังใจจากเพื่อนหนุ่มหิวน้ำไหมคะน้องวิฟ <laughs> มีนะคะ เอาน้ำมาเตรียมไว้นะคะ พี่ไม้เอาน้ำมาเตรียมไว้นะคะ อ่านเยอะๆเดี๋ยวคอแห้งนะคะ พี่ไม้ <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีพ่อน้องบอลนะคะ จากพี่ทรงกฎหรือว่าพี่ตองเคนะคะกำลังใจจากพี่ <coughs> พี่สุดขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ น้องต้มยำไวๆจากเพื่อนนมแม่เจนไวๆจากแม่น้องนะคะ สวัสดีพี่ไม้นะคะ จากพ่อน้องบอลมาแมวไวๆเลิฟๆจากพี่แม่เจนนะคะ สวัสดีแม่น้องเลนะคะ จากเพื่อนนม สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะไวๆนะคะ จากพี่ทรงกฎนะคะกำลังใจจากพี่ทรงกฎขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้าน้องต้มยำน้องเจนจ้าไวๆนะคะ จากแม่คุณแม่ยายน้อง เธอปันใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ทานข้าวค่ะน้องวิฟพี่ไม้ได้แล้วทานเนาะพี่ไม้จอดทานข้าวได้เลยนะคะ พี่ไม้ขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่เสถียรนะคะ จากพ่อน้องบอล <laughs> วันนี้น้องสาวเอาน้ำยาขนมจีนมาให้น่าจะทานน้ำยาขนมจีนนะคะ พี่ไม้ สวัสดีเจ้าเธอปันใจนะคะ จากคุณแม่ยายน้องห้าสิบสี่น้องสาวขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวนะคะ เธอปันใจนะคะ พ่อน้องบอลไม่ไหวนะคะ จากพี่ชายเสถียร พี่เธอปันใจก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกบ้านครับ มัดรวมจากพ่อน้องบอลนะคะกำลังใจจากพ่อน้องบอลยายน้องจ้านะคะ จากเธอปันใจนะคะ ให้กำลังใจมา ไปก่อนนะคะ ขอตัวนะคะพี่สุดขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะกำลังใจจากพี่สาวเธอปันใจนะคะรัวๆมาเลย เริ่มห้าสิบหกพี่นางแรมขอบคุณนะคะ พี่นางแรมพี่สาวเจนมาให้อีกบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ทักทายรวมรอบห้องนะคะ ทุกท่านไว้ไว้เลิฟเลิฟจากพี่สาวนางแรมนะคะ พี่แอปเปิลขอบคุณนะคะกำลังใจ ขอบคุณนะคะกำลังใจจากพี่เธอปันใจจอมใจขอบคุณนะคะ อยากกินองุ่นนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีจอบใจนะจอด <laughs> จอมใจนะคะ จากคุณแม่ยายน้องกำลังใจจากพี่นางแรมขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่นางแรมพี่แอปเปิลพี่โซเฟียพ่อน้องบอลขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านครับ จากจอมใจทีมใจนะคะ แม่เจนคะจากพี่แอปเปิลสวัสดีค่ะ คุณบีบี้ทุกท่านห้าสิบเก้าค่ะ ขอบคุณนะคะ จีจี้ขอบคุณนะคะ ที่แวะให้กำลังใจนะคะมาทานองุ่นนะคะจีจี้ สวัสดีทุกท่านจ้าจากพี่แอปเปิลนะคะ พี่เธอปันใจก็ ให้กำลังใจมานะคะข้าวหอมไม่ไหว้จากพี่นางแรมนะคะสวัสดีทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องวิบครับขอบคุณนะครับนางไอของอ้าย พี่แอปเปิลก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะเธอปันใจไม่ไหว้นะคะจากพี่นางแรมสวัสดีค่ะแม่น้องเจนจีลาจากคุณชีจี้นะคะยายน้องไม่ไหว้จากพี่นางแรมนะคะ คุณชีจี้ไม่ไหว้เอ้าพี่สาวเจน ยายน้องไม่ไหว้นะคะจากพี่นางแรม วันนี้กินย่างไส้หมูย่างไส้หมูอ่อนๆอร่อยนะคะ พี่แอปเปิล นางแรมนะคะ จาก พี่เธอปันใจนะคะ พี่แอดส้มหวานขอบคุณนะคะที่แวะให้กำลังใจนะคะพี่แอดส้มหวานนะคะ มาทานองุ่นด้วยกันนะคะพี่แอดส้มหวาน ทักทายรวมรอบห้องทุกท่านไว้ไว้เริ่มเลิฟจากพี่นางแรมกำลังใจจากพี่แอปเปิลขอบคุณนะคะส้มหวานไว้ไว้นะคะจากพี่นางแรมกำลังใจรัวๆจากพี่สาวนางแรมขอบคุณนะคะทักทายรวมรอบห้องน้องวิฟนะคะไว้ไว้นะคะจากพี่แอดส้ม สวัสดีค่ะพี่สาวนางแรมนะคะจากลุงป้าสวัสดีค่ะแอดส้มนะคะจากลุงป้าสวัสดีค่ะข้าวหอมจากลุงป้านะคะเธอปันใจสวัสดีค่ะจากลุงป้าลุงป้าไว้ไว้จากแอดส้มหวานนะคะ สวัสดีครับต้องรีบไปมาส่งกำลังใจให้ครับพี่รออยู่ปั๊มหน้านะครับ <laughs> สงสัยนั่งหลับแล้วนะคะอยู่ปั๊มหน้าขอบคุณนะคะพี่ยุทธมาทานองุ่นนะพี่ยุทธ เลิฟหกสิบเอ็ดพี่น้องแตงโมนะคะขอบคุณนะคะพี่สาวเจนคนสวยมาอีกบ้านนะคะพี่แอปเปิลกำลังใจขอบคุณนะคะสวัสดีครับลุงป้านะคะจากพี่ยุทธยุทธสวัสดีค่ะจากลุงป้านะคะนางแรมไหว้ๆจากพี่แอดส้มนะคะ ให้ด้วยใจขอบคุณนะครับลุงป้าคะจากพี่แอปเปิลทักทายรวม